สำบายดีอยู่ดีมีแห้งก็หมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้เขาก็สิมา วันนี้นะครับก็จะพาไปพบกับครูบาอาจารย์ อีกวันหนึ่งนะครับ เราจะมาคุยกันถึง ลักษณะของ โรคริดสีดวงแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาว ดูแลสุขภาพกันนะครับ วันนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดหน้านี้หน้าหนาวเดือนตุลา ประมาณกลางเดือนตุลาเนี่ย เขาก็จะเป็นคนธาตุดิน ทีนี้ธาตุดินพิการ ธาตุดินมีปัญหาธาตุดินเสื่อมธาตุดินกำเริบหย่อนพิการตามหลักแพทย์แผนไทยเนี่ย ก็จะเกิด ระบบการ ขับถ่ายไม่ดี สังเกตนะครับคนที่เกิดธาตุดิน จะมีระบบการขับถ่ายที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะหน้านี้หนาว หน้าหนาวเนี่ย มักจะดินมักจะพิการ ทำไมดินพิการก็เรามาลองสังเกตดูถ้า หลังจาก ฤดูฝนผ่านไปดินก็จะเริ่มแห้งแตกระแหง เหมือนกันนะครับธาตุดินในร่างกายของมนุษย์เนี่ย พอเกิดความเย็นความชื้นขึ้นในดินปุ๊บเนี่ยดินก็มักจะเสียมักจะเน่า ทีนี้ในหน้าหนาวเนี่ย ถ้าเราเทียบในลักษณะของภูมิประเทศ ก็จะคือ ลักษณะของเปลือกตมเปลือกตมนี้อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ภาคใต้นะครับ ทำไมคนภาคใต้จึงกินพวกเครื่องเทศแล้วรู้สึกสบายตัวก็เพราะว่า ลักษณะของ ภูมิประเทศนั้นๆเนี่ย เป็นประเทศที่เย็นนะครับเป็นประเทศที่หนาวเป็นประเทศที่เย็น เขาก็กินเครื่องเทศเขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง ลักษณะของธาตุดินเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราพอเกิดการเจ็บป่วย ด้วยลักษณะของริดสีดวงทวารมีวิธีแก้ยังไงจะพาไปรู้จักกับพ่อสมุทรสารุ แล้วก็ให้พ่อได้เล่าถึงโรคริดสีดวงทวารให้เราฟังกันนะครับทีนี้ก็ไปเรียนรู้กับพ่อพ่อจะแนะนำแนวทางยังไงมียาสมุนไพรตัวไหน และก็วิธีการกินการใช้ทำยังไงโรคริดสีดวงมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพ่อก็จะ คุยให้เราฟังนะพอเรา เตรียมตัวรับฟัง ก็จะเห็นภาพนะครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติผู้ฟังผู้ดูผู้ชมรายการ เมื่อนี้ ไอหมอแตงไทยเนาะหมอแตงไทยหรือว่า
เว้าลาวลาวโลดมันยังเว้าง่าย
แตงแตงบรรราชแตงบรรราช ที่มาเอาผมเองก็เป็นหมอรักษาโรคริดสีดวงนี่มาเป็นแสดงว่าเกือบสี่สิบปี ที่รักษาโรคริดสีดวงมา คือโรคริดสีดวงมันเป็นโรคเฉพาะทาง สิไปเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลขออภัย มันบ่มันบ่เศร้า โรคริดสีดวงมันมีลักษณะคือเป็นเป็นกลีบมะเฟือง เป็นเดื่อยไก่ เป็นก้นบึ้งเป็นฝักบัวลักษณะของคนเป็น ลักษณะที่คันมันบานออกจังซี่ ถ้ามันบานออกจากทวารนี่สิ เขาเรียกว่าเป็นบานทโรค
มันนี่ก็เป็นจั่งซี้
เออถ้าถ้ากลีบมะเฟืองมันก็มีออกนี่แม่นทวารมันจะออกฟังฟังเดียวจังซี่ ถ้าก้นบึ้งมันสิมีพอรออยู่สิ หัวหัวจังซี่นิดเดียวนี่ ถ้าเป็น ริดสีดวงลำไส้ มันจะมีเลือดออกไหลจากทวาร ตกออกคือไก่ คือดาคือเลือดไก่สัตว์ปาดคอนี่ที่เลือดตกออก ลักษณะโรคถ้าบานของสี่รักษาง่าย ถ้าเป็นโรค ลำไส้ ลำไส้ก็รักษาง่ายแต่ถ้ารักษาบ่ถูกก็เป็นอันตราย กลายเป็นมะเร็งได้ง่ายๆถ้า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 รักษาบ่ถูก เพราะฉะนั้นในฐานะมื้อนี้ผมก็ ออกคลิปไปอีกครั้งหนึ่งแล้วที่นี่อยากมาออกรายการยาท่า
อยู่นี่
ได้วิธียาท่าใส่เป็นยาผงใส่เป็นยาผงท่าโดยบ่มี โดยบ่มีเครื่องมือเครื่องเหล็กเครื่องนั้นเขาไปแก้จี้แม่นิดเดียว บ่เขาไปจี้เลยใส่ยาใส่ยาที่มันเป็นผง ใส่ยาที่เป็นผงเข้าไปนี่เป็นผงจังซี่ ใส่ไม้เขาไปท่าใส่ไฟไปท่า ท่าแล้วมือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามมันจะมีอาการคันหรือแสบปวดออกมา เป็นจังซี่ ยาที่เขาไปท่านี่มันเป็น เป็นธาตุวัตถุ และสัตว์วัตถุ เขาไปผสมกันมีเลือดธาตุต่างๆเขาไปผสมนี่มันจะเป็นการได้ดีที่สุด
จักมือ
คือการรักษานี่
จักมือ
บ่
รักษาจักมือ
ประมาณประมาณภายใน คือยาท่านี่ท่าอยู่ประมาณเจ็ดมือ เออนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากนั้นก็เป็น อ่าเป็นยาเปลี่ยนยาก็หายภายในสิบ อยู่ภายในสิบห้ามือ รักษาอยู่สี่ ขามารักษาอยู่นี่ บ่เป็นคุยบ่เป็นโอ้อวดดิ ถ้าบ่หายนี่จะบ่เอาจักบาท ถามว่ารักษาอยู่นี่ ถ้าซุมื้อเนี่ยเอาใครจะเอาไปรักษาทั่วประเทศ นี่ไปรักษาอยู่ทั่วประเทศ ขันผู้เป็นหน่อยเนี่ยก็เสียเงินผู้ห้าร้อยผู้พันผู้สองพันขันเอาไปรักษาจังสิเอาไปรักษาเอง ก็สิบอกตัวยา ก็สิบอกว่ายานี่เป็นยาที่หนึ่ง ยานี่เป็นยาที่สองอันนี้เป็นยาที่สาม ยาที่สี่จังสิมันสิมียายาขาหัวออก ยาทำให้หัวเน่า ยากินบำรุง ยากินบ่ให้เกิดมันคือมีอยู่ยาสี่แนวเพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังครับปัจจุบันนี่แผ่นดินมันมีมนุษย์และสารปนเปื้อนอยู่ทั้งหมด คันเอายาจากผมไปนี่จะต้องมียาฆ่าเชื้อ ยาล้างเชื้อฆ่าเชื้อแล้วก็จังสิมาใส่ยานี่มันจังสิถือง่าย มันจังสิถือง่ายมันจังสิเศร้าง่าย ปัจจุบันนี้ผมยังรับบ่ไหวเลยครับอันโรคนี้ ถ้าท่านผู้มีเกียรติผู้ใดอยากได้นั่นมากอะโทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สองสามเจ็ด สามหก หนึ่งหนึ่ง นี่ครับถ้าอยากมาศึกษา ศึกษาโดยบ่ได้เสียเงินเสียทองก็มาถาม เพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองน้ำพอแม่พี่น้องน้ำพวกท่านมีหมดทุกต้น ผมจะบอกไปโดยไม่คิดมูลค่า ถ้าจำเป็นอีหลีถ้าสมมติว่าคนเป็น มะเร็งแล้วหมอได้ตรวจแล้วมารับยาที่บ้านผมฟรี หรืออยากศึกษาต้นไม้โอ้ยคนจำเป็นซุมือเนี่ยคนยากคนจนมันหลาย อยากบอกยาแน่นอนบอกบอกยาต้นนั้นต้นนี้นะก็บอกไป ถ้าสมมติว่าคนบ่มีเงินคนยากคนจนอีหลีก็สิ ส่งไปแต่ยาเอาตั้งแต่อัน ค่าส่งร้อยสองร้อย เพราะว่าผมก็บ่เป็นคนรวยเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำปากปากผึ่งปนปานกลางซ้ำนี่ถ้าเป็นคนรวยผมก็สิบ่เอาเงินจักบาทดอกใส่ตัวยาหยังแน่ตัวยาที่ใส่ ตัวยาที่ใส่นี่ก็สมมติว่าเป็นยาต้มก็มีไม้ตะกวง ไม้ตะไคร้ ไม้ดูกใส ขันทองพยาบาท อ่าไม้มะเกลือที่อยู่ในนี้ละ อยู่ในห่อยางสิละอยู่ในห่อยางสิละ อันนี้คือจังซี่ละนี่ ผมไปพ้อเพิ่นที่แรกผัวเพิ่น ผัวเพิ่นเป็นเป็นโรคริดสีดวง มาที่นี่ย่ามเพิ่นไปออกมาดากมันสิออกแบบนี้แหละครับออกแบบบานทางล่างนี่ เล่านี่บ่บ่กล้าเบิ่งน้ำอันนั้นเลยบ่กล้าเบิ่งผัวเลยมันมันย้าน พอดีที่นี่ผัวเราตาย ผัวเราตายเราก็เลยอยากได้วิชาแนวนี้ ไปเรียนไปศึกษาเดี๋ยวนี้เราก็เป็นแทบทุกอย่าง ที่นี่สอนให้ทั้งทั้งต้นไม้ทั้งใบหญ้าอีหยังทุกอย่างทุกอย่างให้สอนให้เราหูจัก เราก็เลยดำน้ำมาเรามามื้อนี้ เจ้ามาเอายาหยังมาเอายารักษานี่บ่
แม่นเนาะยา
มื้อนี้ก็ มาเอายานำคุณพ่อสมุทรล่ะค่ะ สิไปเฮ็ด ไอ้ ไปรักษาริดสีดวง มีคนนั่น หลายคน ที่อยากรักษา แต่ว่ามื้อ มื้อนี้เพิ่นก็สั่งมา ว่าให้มาเอาก็สิมาเอาล่ะค่ะมื้อนี้ ก็รักษามาแล้วหลายแล้วก็ดีขึ้นซุคนอยู่ บ่มีผู้ใดว่า บ่หาย บ่มีผู้ใดว่าบ่ดี ดีขึ้นซุคนอยู่ไปรักษานี่ก็บ่น้อยแล้ว มื้อนี้เขาว่าเขาปีนออกมาแล้ว
ยาปิ้ง
ปีนออกมาแล้ว บักหลายเลย บัดนี้ก็เลยย้านแรง <laughs> ก็เลยสิมาเอา ไปรักษาเพิ่น เคยไปนำคุณพ่อสมุทรนี่ก็
เพิ่นก็สอนเพิ่น
เป็นสิบสิบซาวซาวคนแล้วล่ะ สอนวิธีการให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
เล่าประจำอยู่บ้านประจำอยู่บ้านคนนั้นท้องที่นั่นก็จะไปหาเล่าเหมือนสำหรับแม่ยิ่ง คือคันพอไส้นี่จะมานี่ คันแม่ยิ่งก็ต้องให้เพิ่นเป็นผู้ ผู้เบิ่งให้เพื่อความละอายเนาะมาหาเพิ่นทุก ทุกมื้อ
ครับหลังจากที่เราฟังกันแล้วก็เริ่มชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ว่าโรคริดสีดวงเนี่ยเป็นลักษณะยังไงอาการเป็นแบบไหนบางคนมีกลีบมะเฟืองบางคนเป็นบานทโรค บางคนเป็นเดื่อยไก่ และบางคนก็เป็น ฝักบัว บางคนก็เป็นก้นบึ้งอะไรต่างๆที่พ่อไล่มานะครับ ก็จะเห็นภาพได้ว่าลักษณะของโรคริดสีดวงเนี่ยจะแตกต่างจาก จะแตกต่างกันให้ดูลักษณะ แล้วก็วิธีการกินวิธีการใช้ตัวยาเนี่ยคือเราจำแนกยาเนี่ยคือให้ ลักษณะเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่า กินเข้าไปแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเราก็จะ เพิ่มตัวยาเข้าไปนะครับตัวนี้คือยาหลัก ส่วนยาที่แทรกเข้ามา เราก็จะค่อยศึกษาเรียนรู้กันต่อไป วันนี้ถ้าผู้ใดกินดี กินถือกใส่เป็น กินแล้วไก่ช่วงไก่เซาได้อพี่น้อง